เทพไม่รวมกลุ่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 มเทพไม่ก้มกราบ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  เทพ เอลผิวเอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยกดไลค์หนึ่งทีให้กับความเอโร่ยของ Anubis นะ สำหรับ Anubis ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Anubis อะ max talent เรียบร้อยสำหรับ Anubis นะถ้าเกิดว่าเลเวลหกสิบนะอันนี้คือแบบไม่ได้รวม talent นะถ้าเลเวลหกสิบจะมีเลือดแสนสอง damage แสนหนึ่งระยะตีสี่ร้อยยี่สิบห้า ดี พี เอส หมื่นสอง ตี area ตัวนี้ cooldown ในการตีเนี่ยคือสิบเอ็ดวิแต่ว่าตัวนี้จะมี talent เลยก็คือเพิ่มความถี่ในการโจมตีเว้ยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มมาเท่าไหร่ปกติจะตีอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดวิเนาะแต่ว่าพออัพเต็มแล้วก็น่าจะแบบตีเร็วขึ้นอ่ะ cooldown ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวิตัวนี้จะไม่มีตัวเป้าหมายอะไรเลยนะเพราะว่าเทพเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกว่าศัตรูเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าเทพศัตรูทุกตัวก็เป็นเพียงแค่ไรฝุ่นใต้ตีนไอ้ฝุ่นใต้ตีนเอ้ยจะมี skill เลยก็คือ zombie killer เจาะ barrier เจาะโล่เนี่ยคือครบเลยเว้ยเคลียร์ซอมบี้ก็ได้เคลียร์เอเลี่ยนก็ได้เคลียร์อากุก็ได้แล้วก็ตี surge ไม่รู้ว่าจะตี surge ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแล้วก็ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน surge ตี area เลือดเยอะขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ damage เยอะขึ้นจากแสนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยราคาถูกลงแล้วก็ตีเร็วขึ้นจากตอนแรกที่อนูบิสอะผมมองว่ากากนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะเก่งมั้งส่งแมวกระดองไปแล้วก็ตามไปด้วยกุ้งหอยปูปลานะสองตัวนี้ก็จะเอามาแทงรับตีนอนูบิสจะราคาเพียงแค่ สามพันหกร้อย เท่านั้นนะราคาถูกลงเว้ยแล้วก็อนูบิสตอนนี้เออเดี๋ยวนะปิด speed ก่อน อ่าติด surge เลย ปิด speed สิครับอุ้ยติด surge รัวๆผมก็นำ ตุ้มเอ้ยบ้าล่ะถ้าจะติดรัวขนาดนี้นะแล้วดูอนูบิสตีนะปึ๊บ ยังไงเร็ว ตุ้มจากหกแสนเหลืออยู่ที่ประมาณสี่แสนหกอนูบิสเนี่ย damage น่าจะประมาณแสนสี่น่าจะประมาณนั้นเว้ยและอะไรวะเนี่ยสู้บาฮามุดไม่ได้หรอเอ้ย อนูบิสขนาดแบบ max talent แล้วนะเฮ้ยคือแบบตั้งใจจะมาอวยเต็มที่เลยอะว่าแบบพอ max talent แล้วเถื่อน เฮ้อเสีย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 หมดมันใช่ไหมเนี่ยอนูบิสอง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 แกไม่เอาคนมาแทงเองอะโนตเฮ้ยบ้าน่ะฉันก็มีกุ้งหอยปูปลาช่วยแทงแล้วโอ้มันพอที่ไหนแล้วไอ้บ้าไม่ได้เรื่องเลยอนูบิสฉันผิดหวังในตัวนายฉันอุตส่าห์แบบส่งกุ้งหอยปูปลาเพื่อไปช่วยนายทำไมนายทำตัวน่าผิดหวังขนาดนี้อ่ะรอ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 โอ้ยแคนแคนอย่าไม่น่าส่งไปเลยใจเย็นๆมาส่งอนูบิสมาเรียบร้อยนะจังหวะนี้อนูบิสยิงไปแล้วตุ้มไปหนึ่งทีนะบาฮามุดแม่งกระเด้งกลับมาแล้วตีบาฮามุดไม่ใช่ตีอนูบิสอย่างเร็วแล้วตุ้มไปอีกหนึ่งทีนะอนูบิสแกจ่าย damage ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออสามทีแล้วนะเฮ้ยอะไรวะ เอาไปทิกซี่เอาจบเลยถ้าอย่างนั้นอะทิกซี่ไม่จำเป็นต้องแบบมี max talent ชนะจบอะไรวะ <laughs> อนูบิสนี่แก tier อะไรวะเนี่ย รอบนี้จะลองให้อนูบิสเนี่ย fight กับพระเจ้าดูนะ เฮ้ย เอเลี่ยนมี barrier เป็นไงโอ้เจาะ barrier ไปอนูบิสยังเถื่อนนะ เอามี skill เจาะ barrier แต่ว่าโดน warp เฮ้อ เอาเร็วอนูบิสฉันคาดหวังในตัวนาย แล้วอนูบิสชาร์จพลังแล้วยิงไปตุ้มพระเจ้าไม่ knockback อะไรเลยบ้านะเฮ้ยเอาแล้วอีกทีนึง ตุ้มรอบที่สามนะพระเจ้า knockback เป็นไงอ่ะอ้าโดน warp อีกแล้วอนูบิสอนูบิสจังหวะนี้ยังไงดีตุ้มเพิ่งจะติด surge ฮัลโหลไม่ได้ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเจาะโล่กับเจาะ barrier ก็ไม่ได้ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันอนูบิสแตกไปแล้วถ้าตามที่ผมอ่านในเว็บตอนนี้นะเจาะ barrier จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจาะโล่ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนตี surge เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะจริงเหรอวะน้อยมากแต่ถามว่าดีไหมก็ตอบเลยว่าเออไปเล่นตัวเฉพาะทางดีกว่า แต่มันไม่ได้แย่นะเอาจริงมันไม่ได้แย่เลยแต่มันก็แบบไม่สุดอะถ้าให้ผมให้แบบประมาณกลางๆแล้วกัน กลางค่อนเก่งไม่ใช่กลางค่อนอ่อนนะกลางค่อนมาเก่งเพราะว่ายังไงตัวเนี้ยมันก็มี damage นะ damage อยู่ที่ประมาณแสนสี่อะ เอ้าโดน warp อีกละแต่ก็อย่างที่บอกแหละคือแบบมันไม่สุดอะหอคอยนรกชั้นที่สามสิบเก้านะด้านนี้ความน่าปวดหัวเลยก็คือตัวแท้งแล้วก็จะมีกวางอากุมาคือมันจะเป็นตัวที่แบบถึกทั้งคู่อะแล้วป้อมเนี่ยดันอยู่ใกล้กันซะด้วยมาดูซิว่าอนูบิสเนี่ยจะสามารถแก้ทางได้หรือเปล่าเพราะว่าอนูบิสนั้นตีไปแสนสี่เว้ยบอกเลยอืมจะชนะได้อย่างไรอ่ากวางมาแล้วนะเอาเร็วอนูบิสโชว์เดียวโอ้โอเคมารอบนี้จัดเต็มแล้วมาดูกันว่าการจัดเต็มของผมเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าโอ้นุชอะไรวะแค่นี้ก็ต้องเอาจริงด้วยนุชฉันไม่ไหวกับพวกแกแล้วพวกแกแม่งเถื่อนแมวแท้งอย่างข้างนะอนูบิสส่งไปทำไมตัวแรกวะเอาเป็นเจมิตามะก่อนไหม หรือว่าอีซานากิดีเออส่งอีซานากิไปซะละวางมาเฮ้ยชึบเอาเร็วเออดีมากนะ knockback มันไปรัวๆอย่างนั้นนีโอไปหนึ่งรอบนะเออตัวต่อไปเอาเป็นอันนี้แล้วกันทริกซี่ <laughs> ไม่ไหว บ้านะเฮ้ยทำไมวะเนี่ยไม่หรอกพลาดตรงที่แบบไปส่งอนูบิสตัวแรกอะซวยเลยหอคอยนรกชั้นนี้ก็จะเจอแบบแมวข้างแล้วก็เจอซอมบี้ด้วยแมวสลามไปก่อนเลยงานจะเข้าไหมเนี่ยอนูบิสเปิดก่อนได้ปูดโอเคไม่มี skill knockback อะไรเลยโถเอ้ยดูอย่างเทพกาโออ่ะมันตีแรงจนแบบทำให้ศัตรู knockback เลย แถมได้ freeze ด้วยส่งเชมิตามะมาโอเค จะหวังให้แบบอนูบิสแบกตัวเดียวไม่ได้เว้ยทั้งทีมต้องแบบ ภาษารวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต่อกรกับศัตรูเฮ้ยปึ๊บเอาแล้วปลุกพลังเทพอ่ากะปิปลาร้าแตกไปแล้วเว้ยบ้าแน่อนูบิสตัวเดียวไม่สามารถแบกได้ทั้งกลุ่มเว้ยดังนั้นเทพต้องรวมกลุ่มถ้าเทพไม่รวมกลุ่มเทพจะแตกและดูดิ cooldown นานมากเอ้ยอนูบิส cooldown ไม่ทันใจเลยอย่าบอกว่าจะแพ้นะไม่นะอนูบิสโอเคเอาเร็ว ตูมเป็นไงเอาโอ้โหไปดูหมิ่นอนูบิสพิมพ์หกเก้าสาธุเพื่อบูชาให้กับท่านเทพอนูบิสเทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ก้มกราบเทพไม่หมอบคาน เทพ เต้นเอวผิวแรงจริงๆเลยอนูบิสสุดยอด โอ้โหชำระล้างอีกแล้วหอคอยนรกชั้นห้าสิบที่หอคอยแห่งนี้จะเจอ master ยูริวที่ไมเบรกหัวใจแตกสลายเพราะว่า อะไรเดีย เออ ไม่ได้คิดเอาไว้ <laughs> อะไรดีเออฉันหัวใจแตกสลายเป็นเพราะว่าเออ หลานฉันไม่ค่อยกลับมาเยี่ยมน่ะแกช่วยไปตามหลานฉันให้กลับมาเยี่ยมหน่อยหลาน master หนีไปทำงานที่เขมรแล้วครับอะอะไรวะเห็นเขาบอกว่ารายได้ดีเป็นแบบแก๊งมิจฉาเอ้ยเป็นแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับโอ้โหหลานกูแม่งขอลองอีกหนึ่งรอบถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้ละด่านนี้มันควรจะเล่นแผนรับตีนเว้ยแล้วก็แบบเอาตัวที่ไม่โดนโหมกระหน่ำมาโอ้โหมาโดกะทำไมไปอย่างไวไม่ไหวละถ้าแบบเนี้ยอ้าวเดี๋ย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 ว carry carry อ่าส่ง carry มาเรียบร้อยนะตัวนี้ก็ไม่โดนโหมกระหน่ำนะเอาเร็ว carry โอเค แล้วก็ตามมาด้วยอานู วิญญาณถ้าสำหรับผมเนี่ยอนูบิสนะมันมีทั้ง skill เจาะโล่และก็เจาะ barrier แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบกับตัวเนี้ยแมวเป็ด แมวเป็ดตัว แมวเป็ดจะมี skill เจาะโล่เจาะ barrier หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะแบบประหยัดสล็อตไม่อยากจะเอาตัวเจาะโล่กับเจาะ barrier มาคนละตัวให้แบบมันเปลืองสล็อตเปลืองพื้นที่เงี้ยเนาะผมเชียร์ให้เอาแมวเป็ดมาดีกว่าเจาะโล่เจาะ barrier ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรื่อง damage เรื่องเลือดอะไรเงี้ยจะแพ้อนูบิสอนูบิสจะถึกกว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะอีสตัวนี้ก็เจาะโล่เจาะ barrier ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันแต่ว่าเรื่องเลือดกับ damage เนี่ยจะแพ้อนูบิสหากใครแบบอยากจะจัดทีมที่แบบมีตัวเจาะโล่เจาะ barrier อยู่ในทีมเดียวกันเงี้ยก็ลองเลือกเอาสามตัวเนี้ยแต่ถ้าเป็นผมไม่อะสามตัวนี้มันแบบไม่ได้เก่งจนแบบแบกได้อะไรขนาดนั้นเว้ยเป็นผมก็จะใส่เจลิลินมาเจาะโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัวเข้ามาในทีมส่วนเจาะ barrier อาจจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า barrier มันแตกได้อยู่เว้ยเอาแค่แบบบาล็อกตอนที่แบบ damage มันเยอะขึ้นอ่ะมันก็ตี barrier แตกเว้ย หรือไม่ก็แบบหาตัวแบบเจาะ barrier ดีๆอ่ะเช่นน้องหินอะไรเงี้ยน้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้แบบมี skill ครบๆได้แบบเป็นทีมครอบคลุมใส่อะไรแบบนั้นมาน่าจะแบบดีกว่า โดยสรุปเลยก็คือสำหรับผมอนูบิสไม่ได้เก่งเวอร์ไม่ได้เก่งจนแบกได้ให้แบบกลางๆไปเก่งมันจะต้องส่งบาล็อกไปก่อน ประมาณนี้อ่าสูตรเดิมมาดูซิว่าสูตรเดิมทีมเกือบเหมือนเดิมจะไหวหรือเปล่าเหมือนว่าอนูบิสจะไม่ไหวหรือเปล่านะนีโอไปหนึ่งรอบนะฮัลโหลกูถามจริงจะโดนฟิลิบัตเตอร์ยิงอัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยแคลรี่มาเร็วเออโอเคได้อยู่นะจังหวะนี้แคลรี่เดินขึ้นหน้าไปกะลิกะลิกะลีอ่ะเฮือบ้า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 นะเอาเรื่องนี่ว่าอนูบิสนะจ่าย damage เคลียร์แบบกอริลล่าไปอย่างไวสมแล้วจริงๆเลยที่แบบเขา damage ประมาณแสนสี่ไปแล้ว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 ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าเร็วขึ้นหน้าเร็วโอเค ไม่หรอกที่ทรงเหมือนว่าจะชนะเป็นเพราะว่าใส่โฟโนมา ดูแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอนูบิสอะ ไม่เกี่ยวเลยโฟโนมันเถื่อนกะลิกะลิกะลีในที่สุดมนุษย์ก็รู้ตัว แม่ง กูก็นึกว่าอนูบิสเถื่อนเอาแหละถ้าใครชอบเทพรวมกลุ่มตัวนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บูชาเทพตัวนี้มาด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม